โอ้ อาดมาสองคันเลยเต็ม อืม โอ้ ใส่หัวลากไหมเนี่ย โอ้หนักคักเด้เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยหัวเจาะ เดี๋ยว โอ้หอมพี่น้องครับ หอมของไหม ลงเลยจากต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดต้นแล้วพี่น้องครับ เว้ยคือบ่แบกเอารอดปะ
ฮะ
คือบ่แบกเอารอด
โอ้ย
<laughs>
เขาบ่ได้เฮ็ดงาน
เจ้า โอ้ผมว่ามันแบกได้ที่สนุก มาแล้วพี่น้องครับ วันที่รอคอย เป็นไงเนาะผู้เบาเนี่ย หนักว่าผู้เบา คือบ่แบกเอารถเด้อ
ยันอยากงานนะครับ
น้องลามาแต่ใส่เข็มเนี่ย มาแต่กรุงเทพบ่ บุรีรัมย์เอ้ามีโรงงานอยู่บ่อยู่หัน มีโรงงานด้วยเหรอครับที่ที่บุรีรัมย์ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทียี่สิบห้าวิ สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน มาอีกแล้วครับ มาคราวนี้เอาเจาะมาให้เห็นมาให้ดูเลย เข็มนะครับเข็มเจาะใช่ไหม อืม นี่พี่น้อง ตอก วันจันทร์มายัง
มาพรุ่งนี้ครับ
<laughs> โอ้มาต้องเอาเสามาก่อนเหรอ
<laughs> เสาร์มาก่อน
นึกว่าเอาน่าจะวันจันทร์มารอก่อนเนาะ
มามื้ออื่น
อ๋อวันจันทร์วันจันทร์ใช้อะไรวันจันทร์อ่ากินแท็กเหรอ
ใช่
เสียงอะไรดังอะไร อะไร อืม อืมเวลาเก็บ ความยาวความสั้นของเข็มพี่น้องครับ
แต่ตะโมบ่ไหวเลยตำ
คือ ตรงนี้จะเป็น
ไหวบ่ล็อกไปขาตับ
นี่ครับเป็นคล้ายๆชักออกชักเข้าชักเข้าชักออก โจเชลเลอร์นะครับ
จำแล้วกิโลมาหมด
ลาก เสายาวเสาสั้นได้ครับ แม่ออกงานออกแบบมาดีนะพี่น้องเนาะ เอาเรียบร้อยไปคันครับเหลืออีกคันหนึ่งพี่น้องครับ ดูคันที่สองครับ อ้าว ถ้าเบาแล้วเกิดเลย รถชอบของหนัก ต้องพุ่ง โอ้ รถเบาพี่น้องครับ ไม่เคยเอ่อ ใช้เครนดันพี่น้องครับ เออ เอาใหม่เอาใหม่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เย่ เออ เอาเอา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เออ เหลือนิดเดียว เอา เอาใหม่ ไม่พ้นครับ อีกนิดอีกนิด เย่ คักขนาดเลย นี่แหละเพิ่นเดินเอ่อพอเปรียบเทียบพี่น้องครับ รถชอบน้ำหนัก วิ่งเบา ไม่ชอบ อ่ะมาดูคันต่อไป
ก็ดีนะครับไปต้องเพิ่นเลยเลย
เดินหน้าใหม่พี่น้อง เอาคัน คันโน้นมาต่อท้าย แล้วก็ใช้เครน ยกคนละข้างพี่น้อง วิธีทำงานง่ายๆครับ เอาหน้ามาครับ ยันสองข้างพี่น้องฝั่งโน้นด้วย ฝั่ง ซ้ายมือขวามือครับ กันสุดกันเอียง
บอกเลยว่าเราผู้เฮ็ดแต่เราบอกถูกใจเราหลดกันเลยว่า
มาดูเจ้าหัวลากซะหน่อย โอ้โห อี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เดี๋ยวน้องเขากด กดซ้ายกดขวากดขวากดขวากดซ้าย ทำงานด้วยเครน สองคัน ใช้แรงอัดไฮดรอลิกเหมือนเดิมพี่น้องครับ ไม่มีแรงคนใดๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมบ่าวมัสพาเพลิน ฝากกดติดตาม กด แชร์กดไลค์ เป็นโซ่โยงคันนี้ คันโน้นเป็นสลิง ระวังมือเด้อ ลืมข้าวเด้อว่ามันใหม่โมแมนเนี่ยปูน โอ้ เสางาม โอ้ เอาลงง่ายกว่ากว่าเหล็กวันนั้นไหมครับป๋า พี่น้องครับเรียบร้อยต้นสุดท้าย รวมแล้วนะยี่สิบสี่ต้นพี่น้องครับ ผมนึกว่ามายี่สิบห้าพี่น้องนึกว่าแถม นะยี่สิบสี่ต้นนะมาตรฐาน ไม่มีแถมไม่มีเกินไม่มีขาดนะ ครบพี่น้องครบ เก็บงานครับ เซ็ตย้อนปลาเนี่ยละ วันนี้นอนหลับแล้วใช่ไหม เสร็จทันแน่นะเดือนเมษา นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเมษานี่โอ้ยไม่ทันเลย ทีมงานใหญ่เพิ่น เดินทางปลอดภัยนะใหญ่นะ สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ไป ชมปั้นจันนะครับ ปั้นจันนี้ก็ เห็นบอกว่าจะเข้าพรุ่งนี้ มาดู การตอกเสาเข็มนะครับ จะสวยงามเช่นไรดู เอ้า ส่งน้องเขาหน่อย ตะกี้คัน ข้างหลังนี่ขึ้นไม่ได้ มาดูโชเฟอร์คันนี้จะขึ้นไหวไหมนะ ตรงนี้เป็นเนิน นี่ครับ เนินสูง แม่ อยู่ที่โชเฟอร์หรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ก็ จี เอ็กซ์ เหมือนกันนะสามหกศูนย์ รอบก็ เหมือนกัน อาจจะเป็นรอยนะครับ รอยใหม่รอยเก่าพอรอยใหม่แล้วจะขึ้นยาก พอมีรอยเก่าแล้วก็จะขึ้นง่าย ขอบคุณสำหรับการรับชมชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้น สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม